สวัสดีกันทุกผู้ทุกคนจ้า รายงานตัวจากแหล่น้อยนะคะ คนผู้ไข้แน่ สาวอุดรค่ะ <coughs> กะไข้ส่ำนี้ล่ะค่ะ <coughs> เนาะ ผู้ใดสิบ่ย่องเจ้าของแม่นบ่คะ มื้อนี้กินข้าวค่ะพี่น้อง ได้อันไก่สามตอน กับอ่อม อ่อมเนื้อหมูใส่ผักสารพัดผักนะคะ บ่ว่าจะเป็นใบฟันสิงโต ผักอัน ใบตำแย หน่อไม้ฝรั่ง บักพริก บักบิสุนีบ่นะคะ หลายอย่างอยู่จ้ะ ผักนะคะ ส้มผักเสี้ยนข้อยเป็นแล้วพี่น้อง ข้อยคั้นมาก่อน เบิ่งส้มผักเสี้ยนข้อย กินข้าวด้วยกันพี่น้อง อาหารก็มันบ้านจังซี่ล่ะพี่น้อง มักกินแบบนี้ ข้าวอยากเหนียวแน่ อุ่น เหลือเมื่อวานนี่แม่ เมื่อวานไป เมื่อวานนี่ไปกินข้าวข้างนอกนะ พอไปกินบ่ได้ก็ลวงกินเลย แซ่บพี่น้อง ผัก เมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมาพี่น้อง โอ้ ข้อยดีใจว่าซั่น ดีใจอีหยัง อันเพิ่นบอกว่ามีคนติดตาม 100 คนว่าซั่น โอ้ย ข้อยขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหมู่พวกหลายๆ ที่ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ที่ให้กำลังใจกัน ที่ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ข้อยคือสิบ่กินไก่เนาะ บัดนี้เนาะ ข้อยคือกินแต่อ่อม ผักเสี้ยน ใบฟันสิงโตอ่อม มันนั่น อ่อมใส่กันกับหมูมันแซ่บ สารพัดผัก ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเฮ็ดช่องให้ช่องเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ ให้มีคนเบิ่งหลายๆ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหมดละไทเฮา เพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้แม่นบ่แม่น อ่อมนี่ใส่อันมะกรูด มะกรูดตากมาแต่บ้าน เปลือกมันเอาหมากมันนะ หมากมาฝานเปลือกตาก หอมจริง เข้าไปก็เบิ่งอันยูทูบ แต่กี้กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใดดอก เบิ่งอันช่องยูทูบแล้วเบิ่งหมู่กินข้าวกินน้ำนี่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของหิวข้าว ข้าวบ่ติดมือพี่น้อง คนผู้ไคแน่เป็นจั่งซี้ล่ะ กินข้าวข้าวติดมือ แม่นบ่แม่น มื้อนี้กินข้าวแล้ว ข้าวแล้วก็สิไปขายขวด จะไปขายขวด อันขวดโค้ก แฟนเรามากินโค้ก พอได้เงินค่าตั๋วเครื่องบินเมือบ้านพี่น้อง ไปขายก็ได้เทื่อละ 10 กว่ายูโรอยู่เด้ล่ะ 13 14 เนี่ย อยู่นี่ขวดเป็นราคาพี่น้อง ขวดหนึ่งก็ 25 เซนต์ สี่ขวดก็ 1 ยูโร มันฝรั่ง อันที่ว่าเมียลาว เมียเก่าลาวซื้อให้น่ะ ขายขวดแล้วเราก็สิพากันไปซื้อของ ซื้อแนวอยู่แนวกินนี่ล่ะจ้า แฟนเราบ่กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งผักเสี้ยนข่อยด้วยนี่ ผักเสี้ยนบ้านเพิ่น มันบ่หยาบพี่น้อง มันกรอบ แซ่บ คันอ่อมสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ข่อยมักกินผัก เนื้อสิบ่ค่อยกินดอก กินผักหมดซะก่อนจั่งค่อยลุยเนื้อ เป็นจั่งซั้น ผู้ใดเข้ามาให้กำลังใจกันก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้าเด้อ ลางเทื่อก็บ่ฮู้เนาะว่าไผให้กำลังใจแหน่จั่งซี้นะ แต่ว่าสำหรับตัวแหล่น้อยเนี่ย อันเปิดยูทูบมาส่วนมากสิให้กำลังใจเขาเจ้าไปก่อนเลยเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่า คอมเมนต์กันมาให้กำลังใจกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่งผักอีตู่มาให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักป่ามันก็แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีผักป่า อ่อมก็แซ่บ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่ง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ มากินนำกันพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดยูทูบช่องอันตำบักหุ่ง ข้อยก็สิเปิดเบิ่งล่ะ ข้อยบ่มีตำบักหุ่งเนาะ <laughs> เปิดเบิ่งหมู่ เปิดเบิ่งหมู่กินตำบักหุ่ง นี่ล่ะ มันเข้าติดมือเลยพี่น้อง ผู้ฮ้ายแน่ เข้าก็ติดมือ มื้อนี้วันศุกร์ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ สุขหมดมื้อมื้อนี้ สุขหมดมื้อ มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เริ่มอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เริ่มอิ่มแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณอีหลี ตื่นเช้ามามื้อนี้ ขอบคุณค่ะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามกัน ให้กำลังใจกัน ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย มีความสุขความเจริญ สาธุ